อ่าท่านประธานบริษัทคำเลาะทัวร์ครับหลังจากที่ใช้บริการรถตู้ของอาจารย์สมานมิตรแล้วอ่าเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกรถรถใช้ได้รถใหม่ดีฮะ
เอ่อ
นั่งแล้วนิ่ม
อากาศล่ะ
อากาศเย็น
เย็น
แอร์เย็นเชียบ
เนี่ย หายร้อนเลย
เราที่แน่ๆคือคนขับดี ผมคิดว่าสุดยอด
ประสบประสบการณ์กี่ปีอาจารย์สมานมิตรประธาน
ถ้า ถ้าถ้าถ้าขับรถเฉพาะขับรถตู้บ่
ครับ
ยี่สิบ
<laughs>
ถ้าขับรถนับนับขับรถอื่นๆนะ ผมได้ ใบขับขี่ตลอดชีวิตตั้งแต่ปีสองพันสิบสอง
โอ้โห เพราะฉะนั้นเรื่องเส้นทางนี่ก็ไม่ต้องถามละ
อ่ะไม่ไม่ไม่ให้ไม่ไม่มีหลงไม่มีเลย
<laughs> ยังไม่เห็นจังหวัดไหนที่ยังไม่เคยไปเลยนะ
ไม่มี ในประเทศไทยไปทุกจังหวัดแต่ที่ท่องเที่ยวอาจจะไม่ทุกที่
อ๋อ อ่า อ่าครับ
เออเช่นยกตัวอย่างว่าสกลไปท่าเชิงชุมหรือยังไปแน่นอน
เออ
เออแต่ว่าว่าไปท่า
<laughs>
ไปท่าตูมไปหรือยังอาจจะไม่ได้เคยไปตัวอย่างนะครับเออ
อ่า อ่า
โอ้ถ้าดูไม่เคยไปจริง
เดี๋ยวท่านเดี๋ยว
อ่ะยกตัวอย่างครับ
เดี๋ยวท่านประธาน
ครับ
แล้ว เหมาะที่เราจะจัดทริปไหม หมายถึงว่าเราจะไปเที่ยวไปทัวร์กันละเราจะใช้
อ่า
บริการรถคันนี้เนาะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ของบริษัทคำเลาะทัวร์เรานี่
อ่าอ่า
<laughs> โอเคไหม
โอเค
เออเนาะ
โอเค
งั้นให้เก็บเงินไว้นะ
ครับ
เออ
ไม่ต้องเก็บ
เฮ้ย
มันมีอยู่แล้ว
ไปเมื่อไหร่บอกเลย
<laughs> ไม่ไม่ต้องบังคับให้เก็บ
มาเข้าไปเก็บ
ต้องบังคับให้เก็บให้เก็บวันละ
เก็บ เก็บเวลาห้าร้อย
ยี่สิบบาท
บอกเอา
ยี่สิบบาทแล้วเราจะไปทัวร์ลาวใต้กัน
อ่าโอเค
ไม่เอาเยอะไม่ไม่เอาคนไปเยอะเออผมเออผมนี่ก็สองแล้วเนาะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
เออสองสองเอาเอาว่าทั้งหมดนี่นั่งได้อยู่แปดคนนี่แต่เรา
อ่าพอดีเลย
สบายสบายสิบอ่ะ
เออสบายเนาะ
พอดี
สบายสิบ
อ่า
พอดี
อ่ะแปดคนละสบาย
อ่า
แต่คนสบาย
แปดแปดไม่ไม่อึดอัดอ่า
ไม่ไม่ควรสิบอ่ะ
ไม่ครับ
แล้วก็โกเซอร์ก็เอาคนที่ ไอ้รู้ใจเนาะเออ
ไปด้วยบ่
เออ
เสี่ยวเสี่ยวผู้ชายเสี่ยวผู้ชาย
เออพระเจ้า
ยังมีอยู่บ่เสี่ยวอายุแปดสิบห้าเนี่ย
มี
ยังเหลืออยู่บ่
หักเขาขึ้นสบไปนำ
<laughs> เอางั้นให้โกเซิร์ตไปผู้เดียวเป็นประธาน
อ่าโอเค
อ่า มีหน้าที่เก็บเงินวันละยี่สิบบาทแล้วก็ให้ได้อยู่ประมาณห้าหมื่นเนอะเออเลี้ยงพวกผมบาทดิฉันบ่พาล่อได้เออแล้วป่ะเนาะอาจารย์อาจารย์
ก็เพื่อนยังแข็งแรงคุณเสิร์ชครับผม
อาจารย์ก้าว อาจารย์อาจารย์อาจารย์สมานมิตรซื้อเล่นมาได้ไหนก็
เออเขาอันไม่ได้ชื่อก้าม มันได้อยู่สกลราชนี่แหละ
ซื้ออลีพ่อแม่ตั้งเด้
ค่ะที่ชื่อเล่นเหรอเขาเรียกมิตรทั้งในตระกูลเขาเรียกมิตรเหรอ
เออซื้อเลย โอ้ มิตรมิตร